ฝ้ายหลังแต่งงานกับหนุ่มอรรถพร ฝ้ายอริญรดาไม่ออกสื่อ เปิดใจอ้วนขึ้น 20 กิโล อดีตดาราดัง ฝ้ายอริญรดา เปิดใจรับนอยหนัก อ้วนขึ้น 20 กิโล จนไม่กล้าออกสื่อ สามีให้กำลังใจ เมียยังสวยแซ่บเสมอ ครองรักกันมานานกว่า 10 ปีสำหรับนักแสดงผู้จัดมากความสามารถ หนุ่มอรรถพรที่มากร กับภรรยาสาวฝ้ายอริญรดาปิติมารัตน์ซึ่งทั้งคู่มีลูกด้วยกัน2 คนที่ผ่านมาหลังจากที่ฝ้ายแต่งงานมีครอบครัว เจ้าตัวก็ตัดสินใจลาวงการบันเทิง เพื่อไปดูแลลูก และทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการขายอาหาร ด้านหนุ่มอรรถพรก็มีละครบ้าง และไปเป็นผู้กำกับละคร อีกทั้งยังช่วยภรรยาขายอาหารอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้เห็นฝ้ายผ่านทางหน้าจอสักเท่าไหร่ เพราะเจ้าตัวไม่ยอมออกกล้อง ล่าสุดสาวฝ้ายอริญรดา ได้เล่าสาเหตุที่ทำให้เธอหายไปจากหน้าจอ และยอมรับว่าเพราะสิ่งนี้ทำเธอน้อยหนักมาก ประมาณว่าไม่กล้าเจอคน ขาดความมั่นใจเพราะอ้วนขึ้น ตั้งแต่มีลูก อายไม่อยากออกกล้องออกสื่อ ถึงขั้นไม่กล้าลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ฝ้ายเข้าวงการตั้งแต่อายุ 15 ปี เป็นศิลปินฝึกหัด รุ่นเดียวกับเป๊กเปรม เป๊กผลิต ป่ามี่ แล้วก็ได้หันมาแสดงละคร จนกระทั่งแต่งงานกับพี่หนุ่ม แล้วก็หายไปจากหน้าจอเลย ตั้งแต่มีลูกคนที่2เพราะเราอ้วนขึ้นเยอะมาก ขาดความมั่นใจ เรียกว่าน้อยเลย น้ำหนักขึ้นถึง 20 กิโลแล้วไม่ลงอีกเลย ฝ้ายเผยว่าทุกวันนี้พี่หนุ่มอรรถพรสามียังขี้หึงตนเองหนักมาก ยังเคยพูดเลยว่า ขนาดเราอ้วนขนาดนี้ยังจะหึงอยู่อีกหรอ ด้านหนุ่มยอมรับว่าเป็นคนขี้หึงมาก ถึงภรรยาจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ยังไงในความคิดของเราเขาเป็นคนที่สวยแซ่บที่สุด เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาเปลี่ยนไป ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมากว่า 10 ปี เขาก็ยังคงสภาพเขาเหมือนเดิมในการอยู่ร่วมกัน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป